ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอการซื้อบ้านแบบผ่อนชำระ โครงการที่พวกเราเลือกวันนี้นะคะ คือโครงการมิตรทาวน์แหลมฉบัง สมาชิกของกลุ่มพวกเรานะคะมีดังนี้ นางสาวนิรมล โพธิ์หล้า นาย Sorawit Chamnanprai นางสาวนิรัชพร อุดมลักษณ์ และนางสาวอโยฤทัย มนตรีวงค์ รูปแบบบ้านที่เลือกนะคะ เป็นทาวน์โฮม บ้านอิสระ พื้นที่ใช้สอย 26.3 ตารางวา 145.7 ตารางเมตร มีลักษณะเป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แล้วก็เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ ราคา 3,250,000 บาทค่ะ
ทำเลใกล้เคียงบ้านก็จะมีดังนี้นะคะ 1. นิคมแหลมฉบัง 2. นิคมเครือสหพัฒน์ 3. นิคมปิ่นทอง 4. นิคม WHA ชลบุรี 5. นิคมเหมราช เซเว่นอีเลฟเว่น มินิบิ๊กซีหนองมะนาว โรงเรียนวัดสุกีบุญญาราม วิทยาลัยเทคโนโลยีแหลมฉบัง และโรงเรียนธนาพรวิทยา ซึ่งโครงการที่เราเลือกจะเหมาะสำหรับการทำงานอุตสาหกรรมค่ะ สถาบันการเงินที่พวกเราเลือกมากู้สินเชื่อบ้าน คือ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารกสิกรไทย
ในส่วนของธนาคารอาคารสงเคราะห์ โครงการบ้าน ธอส.แสนสุข ปี 2567 เงินเดือน 35,000 บาท ราคาบ้าน 3,250,000 บาท เงินดาวน์ใช้ 20% ของราคาบ้าน ซึ่งเท่ากับ 650,000 บาท ยอดกู้ 2,600,000 บาท ระยะเวลากู้ 30 ปี อัตราดอกเบี้ยแท้จริงตลอดอายุสัญญา ซึ่งคือ 30 ปี กรณีลูกค้ารายย่อยคิดเป็น 4.616% จะได้ค่างวดเท่ากับ 12,655.33 บาทต่อเดือน และธนาคารกสิกรไทย โครงการทั่วไปบ้านมือหนึ่ง เงินเดือนของเรา 35,000 บาท ราคาบ้าน 3,250,000 บาท เงินดาวน์คิดเป็น 20% ของราคาบ้าน ซึ่งเท่ากับ 650,000 บาท ยอดกู้ 2,600,000 บาท ระยะเวลากู้ 30 ปี อัตราดอกเบี้ยแท้จริงตลอดอายุสัญญาแบบที่ 3 ทำประกันตามเงื่อนไข คิดเป็น 7.50% ค่างวดจะเท่ากับ 18,179.58 บาทต่อเดือน
สรุปผล ธนาคารที่กลุ่มของพวกเราตัดสินใจเลือกนะครับ ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ เนื่องจากในระยะเวลา 30 ปีเท่ากัน ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าธนาคารกสิกรไทย หากเป็นบุคคลเริ่มต้นที่จะซื้อบ้าน ค่างวดต่อเดือนในการจ่ายอยู่ที่ 12,655 บาท คิดเป็น 36% ของเงินเดือนที่ได้รับ จึงคิดว่าสมเหตุสมผลในการจ่ายและการดำเนินชีวิตครับ นี่คือแหล่งอ้างอิงของกลุ่มของพวกเราครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ